สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนถึงสิ่งมีชีวิตในรายวิชาชีววิทยา เราก็ต้องเข้าใจหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตก่อน นั่นก็คือเจ้าเซลล์นั่นเองค่ะ เซลล์นะคะก็จะถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะค่ะ ประเภทแรกนั่นก็คือ prokaryotic cell ค่ะ และก็ประเภทที่สองก็คือ eukaryotic cell เราก็มาทำความเข้าใจรากศัพท์นิดนึงนะคะคำว่า pro P R O pro ตรงนี้จะแปลว่าก่อน ส่วนคำว่า karyotic มาจาก karyon นะคะ แปลว่านิวเคลียส นั่นก็คือเซลล์ก่อนที่จะมีนิวเคลียส ส่วนอีกคำหนึ่งนะคะ U E U เนี่ยแปลว่าจริง ดังนั้นเซลล์นี้ก็คือเซลล์ที่มีนิวเคลียสนะคะจริงๆอ่ะเดี๋ยวมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูรูปกันนะคะอ่ะเราเริ่มกันที่โปรคาริโอตนะคะ เราจะเริ่มจากส่วนนอกสุดนั่นก็คือส่วนของ membrane อ่ะโดยเจ้าทั้งโปรคาริโอตครูวาดไปพร้อมกันเลยเนาะ ทั้งโปรคาริโอตและยูคาริโอตต้องมีส่วนนี้เหมือนกันนั่นก็คือ membrane รวมถึงเซลล์ทุกชนิดบนโลกนี้ เพราะถ้าไม่มี membrane นั่นก็หมายถึงไม่มีเซลล์ค่ะ เขามีเหมือนกันอ่ะส่วนไหนที่เขามีเหมือนกันอีกนะคะอ่ะเราก็ไปดูส่วนตรงกลางนั่นก็คือสารพันธุกรรมเจ้ายูคาริโอตก็มีโปรคาริโอตก็มี แต่ความต่างอยู่ตรงนี้ค่ะที่ทำให้เขาไม่เหมือนกัน ก็คือส่วนที่มาห่อหุ้มสารพันธุกรรมเอาไว้ โดยในเจ้า prokaryotic cell เนี่ยจะไม่มีส่วนที่ห่อหุ้มสารพันธุกรรมนะคะ แต่ใน eukaryotic cell เนี่ยจะพบส่วนที่มาห่อหุ้มสารพันธุกรรมเอาไว้ เราเรียกส่วนนี้ว่าเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ แล้วก็เรียกรวมบริเวณนี้ทั้งหมดว่านิวเคลียสนั่นเอง นี่ก็คือความต่างของเซลล์ทั้งสองประเภทนี้ค่ะ ค่ะ โดย prokaryotic cell นะคะ จะพบในสิ่งมีชีวิตกลุ่มไหนบ้างนะคะ เราก็จะพบในแบคทีเรีย เราจะเรียกสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้ว่าโปรคาริโอตนะคะ เพราะมีเซลล์เป็นแบบ prokaryotic cell ค่ะ ส่วนสิ่งมีชีวิตกลุ่มไหนบ้างที่มีเซลล์เป็นแบบ eukaryotic cell นะคะ ก็คือสี่กลุ่มนี้ค่ะ กลุ่มแรกนะคะะเราจะเรียกว่าโปรติส คำศัพท์เนี่ยหนูไม่ต้องกังวลนะลูกมันจะมันจะดูไม่คุ้นเนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนแล้วเราก็จะเข้าใจนะคะ ก็จะจำได้อ่ะกลุ่มแรกโปรติสนะคะ โปรติสคือใครอ่ะโปรติสก็จะมีสองประเภทนะคะสองพวก พวกแรกก็คือ algae algae ก็คือสาหร่ายนั่นเอง ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือโปรโตซัว สองกลุ่มนี้นะคะ เขาจะเป็นสมาชิกของโปรติส ค่ะ ตัวสาหร่ายนี่ครูเชื่อว่าหนูรู้จักเนาะ แต่มาดูโปรโตซัวนิดนึง อ่ะ โปรโตซัวนะคะ โปโตเนี่ย โปเนี่ยแปลว่าก่อน ซัวเนี่ยมันแปลว่าสัตว์ อ่ะ ดังนั้นโปรโตซัวก็คือเป็น เป็นเซลล์ก่อนที่จะมาเป็นสัตว์นะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว เขามีมากมายเลย แต่ว่าในรายวิชาชีววิทยาเนี่ยจะมีดาราดังอยู่ สาม ตัวที่จะพูดถึงบ่อยมากนะคะ นักเรียนจะต้องทำความรู้จักเขานิดนึง อ่ะ มาดูตัวแรก ตัวแรกเนี่ยแต่ละตัวเขาจะมี character ไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ ตัวแรกสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ตัวนี้จะมีลักษณะเด่นนะคะ ก็คือเจ้าซิเลียที่อยู่ล้อมรอบเป็นขนเล็กๆนี้เราเรียกว่าซิเลียนะคะ เจ้านี้มีชื่อว่าพารามีเซียม อ่ะ ต่อมาดาราดังตัวที่สองนะคะ จะมี character เด่นก็คือจะมีหางหรือแส้หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า flagellum เนี่ยยื่นออกมาแบบนี้ นี่ก็คือยูกลีนาค่ะ แล้วก็ตัวที่สามนะคะ ก็คืออะมีบา สามตัวนี้นะคะ เป็นโปรโตซัวนะคะ แล้วโปรโตซัวกับสาหร่ายหรือว่า แอลจี้เนี่ยก็เป็นสมาชิกที่เราเรียกเขาว่าโปรติสนะคะ อ่ะ นอกจากโปรติสแล้วมีใครอีกนะคะ ที่มีเซลล์เป็นแบบยูคาริโอติกเซลล์ ต่อมาก็คือ fungi fungi ก็คือกลุ่มของเห็ดลายยีสต์นะคะ คำว่า fungi เนี่ยมาจากรากศัพท์คำว่า fungus ที่แปลว่าเห็ดนะคะ แต่กลุ่มนี้จะมีรากับยีสต์เป็นสมาชิกด้วย แล้วก็ plant นะคะ ก็คือพืชนั่นเอง และสุดท้ายก็คือ animal อ่ะ ก็คือสิ่งมีชีวิตบนโลกเนี่ยมันจะมีห้าอาณาจักรเนาะ จะมีเพียงอาณาจักรเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือกลุ่มของแบคทีเรีย ก็คืออาณาจักรโมนาลาที่มีเซลล์เป็นแบบโปรคาริโอตนะคะ เป็นแบบ prokaryotic cell แต่ที่เหลืออีกสี่กลุ่มนี้จะเป็น eukaryotic cell ค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็คือ structure หรือว่าโครงสร้างของเซลล์นะคะ พอพูดถึงโครงสร้างของเซลล์ก็จะนำเสนอเป็นภาพนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มกันที่ส่วนนอกสุดของเซลล์ ที่คุณครูแทนด้วยสีส้มตรงนี้ แล้วก็วงข้างในนะคะคุณครูแทนด้วยสีเขียว มาเริ่มดูทีละส่วน ส่วนแรกนะคะ ส่วนสีส้มตรงนี้ส่วนนอกสุด เราเรียกบริเวณนี้ว่า เรียกว่า cell membrane ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมาก สำคัญที่สุดเลย เพราะถ้าไม่มีส่วนนี้ก็จะไม่มีเซลล์ ค่ะ cell membrane ก็แปลว่าเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ คำว่า membrane เนี่ย หนูจะต้องจำไว้เราจะเจออีกบ่อยมากเลย membrane เนี่ยจะแปลว่าเยื่อนะคะ เยื่อทุกอย่างในในชีวิตในสิ่งมีชีวิตเราจะเรียกว่า membrane อ่ะอันนี้เป็นเยื่อหุ้มเซลล์เราก็จะเรียกว่า cell membrane ค่ะ ส่วนถัดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นบริเวณตรงนี้นะคะอ่ะเราจะเรียกเขาว่าไซโทพลาซึม ซึ่งคำว่าไซโทพลาซึมเนี่ยก็จะเกิดจากการเรียกสองอย่างรวมกันนะคะ นั่นก็คือส่วนที่เป็นไซโตซอลกับส่วนที่เป็นออร์แกเนลนะคะอ่ะไซโตซอลคืออะไร ไซโตก็คือเซลล์ ส่วนซอลเนี่ยมาจาก solution นะคะ ที่แปลว่าสารละลาย มันก็คือของเหลวนั่นเองเนาะ ของเหลวที่อยู่ในเซลล์เนี่ยเราจะเรียกว่าไซโตซอลนะคะ แล้วก็ส่วนออร์แกเนลก็จะมาจากคำว่าออร์แกนเนี่ยจะแปลว่าอวัยวะ ส่วนเนลเนี่ยจะมา ส่วนคำหลังเนี่ยจะมาจากคำว่าเซลล์ ดังนั้นออร์แกเนลก็จะหมายถึงอวัยวะของเซลล์ แล้วเราเรียกสองคำนี้ สองส่วนประกอบนี้รวมกันว่าไซโทพลาซึมนะคะอ่ะและส่วนถัดมานะคะที่สำคัญมากไม่แพ้กันอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือส่วนของนิวเคลียสซึ่งเป็นที่เก็บข้อมูลทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตอ่ะนี่ก็จะเป็นภาพโครงสร้างของเซลล์ยูคาริโอตนะคะในในบทนี้เราจะพูดถึงโครงสร้างของเซลล์ยูคาริโอตให้มองภาพนี้ให้ออกก่อนว่าองค์ประกอบมันมีสามส่วนแบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะไปลง detail ลงรายละเอียดกันในส่วนของส่วนถัดๆไปนะคะค่ะในส่วนต่อมานะคะ คุณครูก็จะพูดถึงส่วนของรายละเอียดของออร์แกเนลนะคะ หรือว่าอวัยวะของเซลล์นั่นเอง ออร์แกเนลเนี่ยก็จะถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ก็คือส่วนที่ออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้มนะคะ แล้วก็ออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม โดยเราจะมาดูออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้มกันก่อน ออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้มก็จะมีสามชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดแรกนิวคลีโอลัสอ่ะอย่าสับสนนะนิวคลีโอลัสไม่ใช่นิวเคลียสนิวคลีโอลัสจะเป็นออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้มที่อยู่ในนิวเคลียสนะคะ ส่วนต่อมาก็คือไรโบโซม จะเป็นออร์แกเนลที่ทำหน้าที่ในการสร้างโปรตีน ส่วนที่สามนะคะก็คือไซโตสเคเลทอนนะคะไซโตเนี่ยจะแปลว่าเซลล์ skeleton เนี่ยคำนี้มาจากโครงกระดูก นั่นก็คือมันเรียกรวมกัน cytoskeleton ก็คือโครงกระดูกของเซลล์ จะมีด้วยกันสามชนิด ชนิดแรก microtubule ชนิดที่สอง microfilament แล้วก็ชนิดที่สาม intermediate filament นะคะอ่ะให้นักเรียนค่อยๆจำนะ ต้องดูบ่อยๆ พูดบ่อยๆ เดี๋ยวมันจะจะคุ้นจะจำได้ ต่อมานะคะก็จะเป็นออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม เราก็จะแบ่งเขาออกเป็นสองแบบด้วยกันนะคะ ก็คือแบบแรกก็จะมีเยื่อหุ้มหนึ่งชั้น และแบบที่สองก็จะมีเยื่อหุ้มสองชั้นอ่ะถ้าหนูดูหนูก็จะพบว่าส่วนที่มีเยื่อหุ้มสองชั้นเนี่ยจะน้อยกว่าเนาะ ดังนั้นเทคนิคนะคะของครูเองก็คือคุณครูก็จะเลือกจำอันที่มีสองชั้นนะเพราะพอจำอันที่มีสองชั้น อันที่เหลือก็จะเป็นชั้นเดียวเนาะ ดังนั้นเรามาดูสองชั้นก่อน ออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มสองชั้นมีใครบ้างนะคะ ก็มีอยู่สองตัวก็คือไมโตคอนเดรีย ไมโทคอนเดรียก็จะเป็นออร์แกเนลที่ทำหน้าที่ในการสร้างพลังงานนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นออร์แกเนลที่พบเฉพาะในเซลล์พืช นั่นก็คือคลอโรพลาสต์นะคะ คลอโรก็คือสีเขียว ก็คือเม็ดสีเขียวนั่นเองที่อยู่ในพืชทำหน้าที่ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ค่ะต่อมาออร์แกเนลที่มีชั้นเดียวนะคะอ่ะก็ตัวแรกนะคะ ชื่อก็จะยาวนิดนึงอ่ะค่อยๆเรียกเขาค่อยๆทำความรู้จัก endoplasmic reticulum นะคะอ่าหรือเรียกย่อๆว่า อี อาร์ ชื่อภาษาไทยของเขาก็คือร่างแห endoplasmic นะคะอ่าต่อมาตัวที่สอง Golgi body เจ้าตัวนี้นะคะ ก็ชื่อของเขาเนี่ยจะต้องเขียนตัวพิมพ์ใหญ่เสมอเนาะ เพราะว่าเป็นชื่อของคนนะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาลีที่ค้นพบออร์แกเนลนี้นะคะอ่าต่อมา peroxisome ทำหน้าที่กำจัดสารพิษในเซลล์นะคะ อ่าตัวต่อมาไลโซโซม อันนี้ก็ ทำลาย มีหน้าที่ย่อยนะคะ เป็นเหมือนคนทำความสะอาดอะไรที่ตายแล้วหรือสิ่งที่ไม่ต้องการใช้นะคะ ก็จะถูกกำจัดโดยไลโซโซมอ่ะต่อมา แวคคิวโอนะคะ ก็จะเป็นถุงเนาะ คุณครูเรียกเขาแบบนี้เป็นถุง เก็บของเก็บอาหาร เก็บของเสียอะไรแบบนี้นะคะอ่ะส่วน เวสิเคิล อ่ะก็จะเป็น ถุงเหมือนกัน แต่เป็นถุงเยื่อหุ้มที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเตรียมที่จะส่งออกภายนอกเซลล์นะคะอ่ะ ก่อนที่หนูจะไป ลงใน detail ของแต่ละอันนักเรียนจะต้องให้ความสำคัญกับชาร์ตหน้านี้มาก เพราะว่าถ้าหนูมององค์รวมเห็นว่าออร์แกเนลเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้าง แล้วหนูไปทำความรู้จักทีละอันมันก็จะง่ายขึ้นนะคะอ่ะดังนั้นทบทวนหน้านี้ให้เข้าใจก่อนที่เราจะไปต่อ อ่ะเรากลับมาที่หน้านี้กันก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดในแต่ละออร์แกเนลในแต่ละโครงสร้างนะคะอ่ะภาพนี้เป็น ยูคาริโอติกเซลล์นะคะ เป็นเซลล์ของยูคาริโอตที่มี เยื่อหุ้มนิวเคลียส ก็จะมีองค์ประกอบหลักสามอย่างนะคะ นักเรียนทบทวนนิดหนึ่งอ่ะส่วนแรกก็คือ cell membrane ส่วนที่สองไซโทพลาซึม ซึ่งไซโทพลาซึมเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ส่วนที่เป็นของเหลวที่เรียกว่าไซโทซอล แล้วก็ออร์แกเนลก็คืออวัยวะของเซลล์ ที่เราไปลงรายละเอียดว่ามีสองประเภทนะ มีเยื่อหุ้มกับไม่มีเยื่อหุ้ม แล้วแบบมีเยื่อหุ้มก็มีหนึ่งชั้นกับสองชั้นนะคะ และในส่วนสุดท้ายตรงนี้นะคะ ก็คือส่วนของนิวเคลียสอ่ะในลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะลงรายละเอียดในเรื่องของ cell membrane นะคะ ว่า cell membrane เนี่ยเขามีโครงสร้างและหน้าที่เป็นยังไงกันบ้างค่ะ ค่ะ ในส่วนต่อมานะคะก็คือ cell membrane นะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์เอาไว้นะคะ เป็นสิ่งที่บอกขอบเขตของเซลล์ค่ะ เขามีโครงสร้างเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกัน โครงสร้างของ cell membrane ก็จะประกอบขึ้นด้วยองค์ประกอบหลักนั่นก็คือลิพิดหรือว่าไขมัน ซึ่งจะเป็นลิพิดประเภทฟอสโฟลิพิดนะคะ ฟอสโฟลิพิด คำว่าฟอสโฟก็มาจากฟอสเฟตนะคะ ฟอสโฟคำนี้มาจากฟอสเฟต เพราะว่า เขาจะมีหมู่ฟอสเฟตนะคะ เป็นองค์ประกอบหลักที่บริเวณหัวตรงนี้ แล้วก็หางสองเส้นเนี่ยก็จะเป็นเป็นลิพิดนะคะ ดังนั้นเราจะเรียกโมเลกุลนี้ว่าฟอสโฟลิปิด เขาก็จะเป็นองค์ประกอบหลักของ cell membrane อ่ะเดี๋ยวเราวาดรูปกันนิดนึง โดยเขาจะจัดเรียงตัวเป็นเยื่อหุ้มสองชั้นนะคะ โดยมีการจัดเรียงตัวในการที่หันหัว อ่ะเขาจะหันส่วนหัวเนี่ยออกด้านนอกนะคะ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็หันหางเข้าด้านใน เพราะว่าส่วนหัวเนี่ยจะเป็นส่วนที่ชอบน้ำหรือว่า hydrophilic นะคะ ส่วนหางเนี่ยก็จะไม่ชอบน้ำ hydrophobic อ่ะมีคุณสมบัติเป็น hydrophobic ก็จะหันเข้าข้างใน ค่ะ นอกจากฟอสโฟลิปิดแล้วนะคะ องค์ประกอบต่อมานะคะที่จะพบที่ cell membrane นั่นก็คือโปรตีนอ่ะแต่เป็นก้อนบางทีเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เราเรียกว่า integral protein จะเป็นก้อนใหญ่ๆแทรกอยู่ หรือว่าจะอยู่เพียงฝั่งใดฝั่งหนึ่งแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นก้อนโปรตีนเหมือนกัน เราเรียกเขาว่า peripheral นะคะ โปรตีน บางทีก็จะเป็นเป็นลักษณะเป็นช่องนะคะ เป็น channel ให้สารผ่าน อ่ะ นี่ก็เป็นองค์ประกอบประเภทที่สองค่ะ ต่อมานะคะ นอกจากฟอสโฟลิปิดแล้ว โปรตีนแล้วนะคะ เราก็ยังพบคาร์โบไฮเดรตนะคะ ที่ cell membrane ด้วย อ่ะ ก็จะเป็นน้ำตาล หลายโมเลกุลหรือว่าโอลิโกแซคคาไรด์นะคะ ที่มาแต่ละวงนี่คือหนึ่งโมเลกุลนะคะ อ่ะ ก็จะมาประมาณมา จับอยู่ที่บางทีก็จะจับอยู่ที่โปรตีน อ่ะ ถ้ามาจับอยู่ที่โปรตีนเนี่ย เราจะเรียกเขาว่าไกลโคโปรตีน เพราะคำว่าไกลโคเนี่ย มันจะแปลว่าแป้ง แปลว่าน้ำตาลนะคะ อ่ะ ไกลโคก็คือคาร์โบไฮเดรต ส่วนคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันจับอยู่ที่โปรตีน เราก็เลยเรียกว่าไกลโคโปรตีน แต่ถ้าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยไปจับ อยู่ที่ไขมันนะคะ อ่า นี่ก็คือฟอสโฟลิปิดเนาะ ไปจับอยู่ที่ไขมัน เดี๋ยววาดฝั่งนี้ให้เสร็จก่อน ถ้าคาร์โบไฮเดรตนะคะไปจับอยู่ที่ไขมัน เราก็จะเรียกเขาว่าไกลโคลิปิดนะคะ โอเค นี่ไกลโคลิปิด ต่อมายังไม่พอแค่นี้นะคะ เขาจะมีองค์ประกอบทั้งหมด สี่ อย่าง ส่วนต่อมาที่เราจะพบใน cell membrane ก็คือคอเลสเตอรอลนะคะ โมเลกุลของคอเลสเตอรอลจะเป็นหกเหลี่ยมเนาะ หกเหลี่ยมสามอัน แล้วก็ห้าเหลี่ยมหนึ่งอันนะคะ คอเลสเตอรอล โอเค เดี๋ยววาดให้เสร็จ นักเรียนจะต้องวาดภาพทุกภาพที่คุณครูวาดนะคะ เวลาเราเรียนชีวะเนี่ยเราต้องจำเป็นภาพไม่งั้นจำไม่หมด โอเค คุยก่อนไปค่ะ สรุปแล้วองค์ประกอบของเขาก็จะมีสี่อย่างเนาะ ส่วนองค์ประกอบแรกก็คือฟอสโฟลิปิด เป็นส่วนส่วนที่เป็นไขมันนะคะ ส่วนที่สองก็คือโปรตีน ส่วนที่สามก็คือคาร์โบไฮเดรตนะคะ และก็ส่วนที่สี่ก็คือคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วการจัดเรียงตัวของเขาเนี่ย อย่างที่บอกก็คือจะเรียงตัวเป็นสองชั้นแบบนี้นะคะ คำว่าชั้นก็คือคำว่า layer พอมีสองชั้นก็คือคำว่า bi อ่ะ bilayer แต่ว่ามันเป็นชั้นของใคร มันเป็นชั้นของฟอสโฟลิปิด ดังนั้นแผ่นสองแผ่นที่ทำโครงสร้างกันแบบนี้นะคะ เราเรียกเต็มเขาเต็มเต็มก็คือฟอสโฟลิปิด bilayer อ่ะ ทวนหน่อยเนาะ ฟอสโฟลิปิดคือใคร ก็คือองค์ประกอบหลัก เป็นลิปิดที่มีฟอสเฟตนะคะ เป็นองค์ประกอบ เราก็เลยเรียกว่าฟอสโฟลิปิด ส่วนเจ้าฟอสโฟลิปิดเนี่ยมันมาจัดเรียงตัวเป็นชั้น อ่ะ ก็คือเป็น layer แล้วมีสอง layer นะคะ ก็เลยเรียกว่า bilayer อ่ะ โครงสร้างแบบที่เราเห็นด้านบนเนี่ยก็คือฟอสโฟลิปิด bilayer โอเค อ่ะ โน้ตนิดนึง อันนี้เป็นส่วนที่สำคัญนะคะ อ่ะ โน้ตนิดนึง ข้อแรก all cell must have หมายถึงอะไร all cell must have หมายถึงทุกเซลล์ต้องมีอย่างที่บอก ถ้าไม่มีเจ้านี่ก็คือไม่มีเซลล์เนาะ อ่ะ อย่างที่สอง consist of consist นะคะ consist of ก็คือประกอบด้วย เขาประกอบด้วยอะไร อ่ะ ประกอบด้วย สี่ อย่างนะคะ หนูจะต้องจำได้นะ อย่างแรก อ่ะ phospho พูดบ่อยๆ เขียนบ่อยๆนะคะ จะได้จำได้ ส่วนแรกก็คือฟอสโฟลิปิด ส่วนหน้าตาเป็นยังไง เป็นหัวกลมๆแบบนี้ มีหางที่เป็นลิปิดสองเส้นนะคะ เส้นหนึ่งตรง เส้นหนึ่งงอ เพราะว่าเป็นเรื่องของพันธะ เนื่องจากบริเวณนี้เส้นนี้นะคะ จะมีพันธะคู่ด้วย ก็เลยทำให้เกิดโครงสร้างเป็นแบบนี้ แต่เส้นนี้จะเป็นพันธะเดี่ยว อ่ะ ต่อมาส่วนที่สองก็คือโปรตีนนะคะ อ่ะ ซึ่งทำหน้าที่ในการลำเลียงสาร ใครที่ อ่าไม่ละลายในไขมันนะคะ ก็จะต้องผ่านทางช่องโปรตีนนี้ เพราะว่าเจ้าเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ย เจ้าฟอสโฟลิปิดเนี่ย มันเป็นไขมัน ดังนั้นใครที่ ไม่ละลายในไขมัน ก็จะต้อง ผ่านทาง channel นี้ ยกตัวอย่างเช่นกลูโคสนะคะ กลูโคสก็จะต้องใช้โปรตีนในการผ่านเข้าสู่เซลล์ องค์ประกอบที่สาม โอลิโกแซคคาไรด์อ่าคืออะไรเนาะจำได้ไหมแซคคาไรด์แปลว่าน้ำตาล โอลิโกก็คือโมเลกุลไม่ใหญ่มาก สองถึงสิบ โมเลกุลอะไรเงี้ยเราเรียกว่าโอลิโกแซคคาไรด์นะคะ ซึ่งก็จะมีด้วยกันสองชนิดใช่ไหม มีอะไรบ้าง มีไกลโคโปรตีน มันคืออะไร ไกลโคโปรตีนก็คือคาร์โบไฮเดรตที่มาจับอยู่ที่โปรตีนนะคะ เราก็เรียกว่าไกลโคโปรตีน เพราะไกลโคมันแปลว่าแป้งค่ะ ก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นเอง ส่วนอีกอันนึงไกลโคลิปิดก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ไปจับอยู่ที่ลิพิดนะคะ เราก็จะเรียกว่าไกลโคลิปิด ซึ่งมันทำหน้าที่เป็นอะไร มันก็ จะทำหน้าที่เหมือนกับ เวลาเซลล์อ่ะ คุณครูยกตัวอย่างเช่น เซลล์รู้ได้ยังไงว่าเนี่ยคือสิ่งแปลกปลอม มันไม่ใช่เซลล์ของเรา เวลาระบบภูมิคุ้มกันเราจะตรวจสอบก็จะตรวจสอบจากเจ้าไกลโคโปรตีนกับไกลโคลิปิดนี่แหละ ว่ามัน มันเป็นใครนะคะ ใช้ในสรุปก็คือมันใช้ในการติดต่อสื่อสาร ของเซลล์นั่นเอง เป็นเหมือน ไอ ดี card อะว่าแบบเออคุณเป็นใครใช่เซลล์ฉันไหม ถ้า อันอ่าถ้าระบบภูมิคุ้มกันตรวจสอบพบว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่เซลล์ของฉัน ระบบภูมิคุ้มกันก็จะเข้าไปจัดการ ก็ตรวจสอบจากเจ้าไกลโคโปรตีนกับไกลโคลิปิดในส่วนนี้นะคะ ซึ่งเราจะเรียกเขาอีกชื่อหนึ่งก็คือแอนติเจนของเซลล์นั่นเองค่ะ ค่ะสุดท้ายนะคะองค์ประกอบที่สี่ก็คือคอเลสเตอรอลจะเป็นส่วนที่ทำให้ cell membrane เนี่ยมีลักษณะเป็นของไหลนะคะ ก็คือมีความยืดหยุ่น ค่ะสุดท้ายนะคะคุณสมบัติของเยื่อหุ้มเซลล์ selective permeable membrane คำนี้ก็จะแปลว่าเยื่อเลือกผ่านนะคะ เรามาดูความหมายนิดนึง membrane เนี่ยจะแปลว่าเยื่อนะคะ perme เนี่ยก็คือผ่าน able คือสามารถอ่ะส่วน select นี่ก็คือเลือก ดังนั้นพอมาแปลรวมกันมันก็เลยแปลว่าเยื่อเลือกผ่านนะคะ ก็คือจากองค์ประกอบทั้งสี่เนี่ยทำให้ไม่ใช่ว่าใครจะผ่านก็ได้นะคะ ก็จะมีการคัดเลือกว่าใครที่ควรจะเข้าเซลล์หรือว่าออกเซลล์ ดังนั้นจึงเกิดเป็นคุณสมบัติข้อที่สำคัญนั่นก็คือ selective permeable membrane ค่ะ ค่ะในส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นนิวเคลียสถ้า ภาพนี้คือเซลล์นะคะ ส่วนนอกสุดเนี่ยก็จะเป็น cell membrane ส่วนนิวเคลียสก็จะเป็นบริเวณตรงนี้นะคะสีเขียวเราจะมาขยายดูว่าในนิวเคลียสเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรกันบ้างนะคะก็จะได้มาเป็นรูปนี้นะคะเขาก็จะมีองค์ประกอบทั้งหมดสี่อย่างด้วยกันค่ะส่วนที่อยู่นอกสุดนะคะก็คือตรงที่คุณครูลงด้วยสีเขียวตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนที่เป็นเยื่อหุ้มสองชั้นส่วนนี้เราจะเรียกว่า nuclear membrane หรือภาษาไทยก็คือเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะค่ะส่วนถัดมานะคะ nuclear pore pore ก็จะแปลว่ารูนะคะก็จะเป็นช่องทางที่ใช้ในการเข้าออกของสารนะคะของนิวเคลียสค่ะต่อมานะคะเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือ ดี เอ็น เอ ซึ่งเป็น genetic information เป็นข้อมูลทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะคะก็จะถูกเก็บไว้ในนี้ซึ่งเจ้า ดี เอ็น เอ เนี่ยจะไม่สามารถออกไปนอกนิวเคลียสได้ นะคะเพื่อป้องกันการเกิด mutation หรืออะไรก็ตามด้วยเหตุผลต่างๆเขาเนี่ยจะต้องอยู่ในนิวเคลียสเท่านั้นดังนั้นเวลาเขาจะทำงานนะคะเขาก็จะต้องมีการ ถอดรหัสออกมาหรือสร้างลูกน้องเนาะพูดเป็นภาษาง่ายๆสร้างลูกน้องให้ออกไปทำงานแทนนั่นก็คือเจ้า อาร์ เอ็น เอ นะคะ แล้ว อาร์ เอ็น เอ เนี่ยก็จะเดินทางออกมาในไซโทพลาซึมอ่ะ สร้างออกมาในไซโทพลาซึมบริเวณตรงนี้เพื่อเดินทางไปหาไลโบโซมให้ไลโบโซมเนี่ยแปลรหัสว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยสั่งว่าอะไรแล้วก็แปลรหัสออกมาเป็นโปรตีนเพื่อไปควบคุมการทำงานของเซลล์นะคะะในส่วนถัดมาส่วนสุดท้ายที่พบในนิวเคลียสนะคะก็คือนิวคลีโอลัสก็ก้อนกลมๆสีเหลืองตรงนี้นะคะซึ่งในส่วนนี้คืออะไรนะคะในนิวคลีโอลัสเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบอยู่สามอย่างนะคะส่วนแรกก็คือ ดี เอ็น เอ ในนี้เนี่ยจะมี ดี เอ็น เอ ที่ทำหน้าที่สร้าง อาร์ อาร์ เอ็น เอ ขึ้นมา คือ อาร์ เอ็น เอ เนี่ยเขาจะมี มีทั้งหมดนะคะสามประเภทหลักๆเนาะที่เราจะเรียนก็จะมี อาร์ อาร์ เอ็น เอ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แล้วก็ ที อาร์ เอ็น เอ นะคะแต่เจ้าตรงนิวคลีโอลัสเนี่ยเกี่ยวข้องกับการสร้าง อาร์ อาร์ เอ็น เอ ซึ่ง ในการที่จะสร้าง อาร์ อาร์ เอ็น เอ ได้เนี่ยก็จะต้องมีการนำโปรตีนเข้ามาซึ่งโปรตีนนี้ก็คือ R โปรตีนนะคะ แล้วก็สามอย่างนี้ก็จะอยู่รวมกันเราจะเห็นเป็นก้อนทึบๆในนิวเคลียสตรงนี้ที่เราเรียกว่านิวคลีโอลัสสรุปถ้าพูดง่ายๆนิวคลีโอลัสก็คือบริเวณที่ใช้ในการสร้าง อาร์ อาร์ เอ็น เอ ซึ่ง อาร์ อาร์ เอ็น เอ เนี่ย มันมีหน้าที่สำคัญก็คือเขาจะทำหน้าที่ในการสร้างออร์แกเนลชนิดหนึ่งของเซลล์นั่นก็คือสร้างไรโบโซม ซึ่งไรโบโซมเนี่ยก็คือออร์แกเนลที่เอาไว้ในการสังเคราะห์โปรตีนของเซลล์นั่นเองนะคะซึ่ง ก็จะมีโครงสร้าง เป็นในหนึ่งหน่วยของไรโบโซมเนี่ยก็จะประกอบด้วยองค์ประกอบย่อยสอง สององค์ประกอบย่อยนะคะก็จะมีส่วนที่เรียกว่า small subunit ก็คือส่วนเล็กนะคะแล้วก็ large subunit ก็คือส่วนใหญ่ large subunit อ่ะนี่ก็คือองค์ประกอบของไรโบโซมนะคะ ซึ่งไรโบโซมเนี่ยคุณครูพูดถึงไรโบโซมต่อเลยเนาะซึ่งไรโบโซมเนี่ยก็จะ มีด้วยกันสองชนิดนะคะที่หนูจะต้องรู้จักก็คือจะมีชนิด เจ็ดสิบ เอส และก็ชนิด แปดสิบ เอส นะคะซึ่งชนิด เจ็ดสิบ เอส เนี่ยก็จะ เกิดจากหน่วยใหญ่ ที่มีขนาด ห้าสิบ เอส นะคะแล้วก็หน่วยย่อย สามสิบ เอส อ่าแต่พอมันจะมีส่วนที่ซ้อนทับกันนะคะแล้วก็จะรวมเป็น เจ็ดสิบ เอส แต่ถ้าเป็นขนาด แปดสิบ เอส เนี่ยก็จะประกอบขึ้นมาจาก หกสิบ เอส กับ สี่สิบ เอส นะคะแล้วก็จะมีส่วนที่ซ้อนทับกันพอรวมแล้วเนี่ยก็จะเป็น แปดสิบ เอส ค่ะโดยชนิด เจ็ดสิบ เอส ไรโบโซมนะคะก็จะพบในโปรคาริโอตไมโทคอนเดรียแล้วก็คลอโรพลาสต์นะคะส่วนเจ้า แปดสิบ เอส ไรโบโซมก็จะพบในยูคาริโอตค่ะ ค่ะหน้าที่ของไรโบโซมนะคะก็จะมีหน้าที่ในการสร้างโปรตีน ส่วน เราพบไรโบโซมได้ที่ไหนในเซลล์บ้างนะคะไรโบโซมเนี่ยจะพบได้สองที่ที่แรก คุณครูจะใช้สีส้มนะคะแทนไรโบโซม ที่แรกที่จะพบไรโบโซมก็คือลอยอยู่ในไซโทพลาซึมนะคะ ลอยอิสระอยู่ในไซโทพลาซึม ซึ่งถ้าที่บริเวณนี้นะคะไรโบโซมที่พบในไซโท ในในไซโทพลาซึมหรือไซโทซอลเนี่ยนะคะก็จะ เป็นไรโบโซมที่ทำหน้าที่ในการสร้างโปรตีนที่เอาไว้ใช้ภายในเซลล์ ส่วน อีกที่หนึ่งที่จะพบไรโบโซมนะคะก็คือบริเวณ endoplasmic reticulum ซึ่งคุณครูวาดด้วยสีชมพูตรงนี้นะคะซึ่งจะอยู่ข้างๆกับนิวเคลียสเราจะพบไรโบโซมเนี่ยไปเกาะอยู่ ถ้าเป็นไรโบโซมที่เกาะอยู่ที่ร่างแห endoplasmic reticulum นี้นะคะ ที่พบที่นี่นะคะมันจะเป็นไรโบโซมที่เอาไว้ในการ สร้างโปรตีนเพื่อการส่งออก นอกเซลล์ เป็นโปรตีนอะไรบ้างนะคะโปรตีนที่ว่านี้ก็จะเป็นเอนไซม์ฮอร์โมนหรือว่าแอนติบอดีนะคะ ค่ะ